สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชมต้น จิกเศรษฐีนะครับผม เนี่ยครับ ต้นจิกเศรษฐีหรือว่าต้น นมยาน หรือว่าต้นมุจลินนะครับ เขาก็เรียกกันนะครับมีหลายชื่อ ก็เป็น ตระกูลเดียวกับต้นจิกน้ำนะครับผมจิกป่าจิกน้ำ แต่อันนี้ลำต้นใบจะใหญ่กว่าหน่อยนะครับแล้วก็ ก้านดอกเขาเนี่ย ช่อดอกเขาจะยาวกว่านะครับแล้วก็สวย ช่อดอกจะใหญ่ ผลเขาก็จะใหญ่นะครับ เวลา อ่า เกสรเขายังไม่ร่วงเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะครับอันนี้คือเกสรเขาร่วงหมดแล้ว เกสรเขาอยู่ไม่นานนะครับเขาร่วงทิ้งหมด เนี่ยครับเนี่ยคือเกสรเขา เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ริมถนนพอดี เดี๋ยวจะพาไปเก็บ ลูกเขานะครับเก็บเมล็ด ผมเห็นไว้หลายเมล็ดอยู่นะครับเก็บไว้ รอบๆต้นนี้ได้หลายหลายเมล็ดแล้วนะครับ จิกเศรษฐีนี่เป็น ไม้ล้อมด้วยนะครับผม ไม้ล้อมราคาแพงด้วยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเมล็ดเขานะครับ ดูครับอันนี้คือพวงช่อหนึ่งนะครับเขาติดมาลูกสองลูก เมล็ดจะใหญ่กว่าจิก จิกน้ำทั่วไปนะครับ นี่ครับที่ผมได้เก็บไว้ แต่ก่อนเนี่ยผมเคยซื้อมาเพาะนี่ลูก เมล็ดหนึ่งนี่ประมาณ ห้าบาทสิบบาทเลยนะครับเนี่ย ค่อนข้างจะ เพาะยากอยู่นิดนึง เพราะว่าผมเพาะไปสิบเมล็ดเกิดอยู่ประมาณ สามสี่ต้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ตายหมดแล้วครับเอาไปปลูก เขาค่อนข้างชอบน้ำนะครับ เป็นต้นไม้ขนาดกลางนะครับผม สำหรับจิกเศรษฐี ถ้าออกดอกออกเกสรทั่วนี่จะสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ เมล็ดน่าจะใหม่อยู่นะครับ มาดูต้นเขานะครับเนี่ย อันนี้ต้นกล้าต้นเล็กนะครับที่ว่า เมล็ดร่วงลงมา โดนฝนโดนความชื้นไปก็งอกขึ้นมาแล้วครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จะใหญ่แล้วครับ ถ้าผมดึงไปอย่างนี้มันจะไปเกิดไหมเนี่ย ถ้าได้อย่างนี้ไปนี่ถ้าไม่ตายนี่ดีเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ได้อู้หลายเมล็ดแล้วครับ สำหรับจิกเศรษฐี ชื่อเป็นมงคลแล้วก็ ปลูกประดับตามบ้านนะครับ เป็นไม้ขนาดกลาง ให้ร่มเงาดีนะครับผม ใบเขาใหญ่ เราจะปลูกประดับสวนนี่ จะเห็นว่าตามปั๊มตามอะไรเนี่ย ตรงบริเวณที่เขาทำน้ำตกนะครับ จะมีต้นพวกนี้อยู่ ต้นนี้ก็โอ้น่าจะหลายบาทอยู่นะครับเนี่ย ถ้าซื้อมาปลูก ดูข้างบน หนึ่งช่อเห็นเห็นติดแค่ลูกเดียวเองนะครับ สังเกตดู เป็นไม้มีราคาอีกชนิดหนึ่งนะครับสำหรับจิกเศรษฐี เดี๋ยวจะได้ เอาเมล็ดไปเพาะดูนะครับ เจออะไรเราก็ต้องเก็บเอาไปเพาะนะครับผม ของฟรีไม่ได้ซื้อครับ ประหยัดไปได้เยอะเลยถ้าเกิดนะครับผม จิกเศรษฐี โอ้ได้หลายลูกอยู่นะครับ เดี๋ยว จะขุดต้นนั้นไปปลูกอีก ต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนครับ เพื่อที่ให้ได้รากเข้าไปด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกด ติดตามกด Subscribe กด ไลค์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ